วันนี้มาถ่ายให้ดูนะครับ วันที่ 28 กันยา 66 นะครับ ก็ หลังจากที่เมื่อเช้า คัดแบตมานะครับ ก็ กองนี้นะครับใช้ไม่ได้นะครับ ช่องตันเซลล์ช็อตแผ่นธาตุใช้ไม่ได้นะครับล้วนๆส่วนพวกนี้ที่คัดมาทำนะครับ ฮะ ส่วนพวกนี้ก็ CCA สูงอยู่แล้วล่ะ เอามานวดเพื่อให้มัน เพิ่มความเสถียร ในแต่ละช่องเฉยๆนะครับ จริงๆก็ขายได้เลยนะครับ ก็ ฮะ ไม่มีพันไม่มีอะไรทั้งนั้น 5 แอมป์นิ่งๆนะครับ ทีแรกก็ซัดไป 10 แอมป์เลยนะครับ เพราะแบตพวกนี้ผมไม่ได้ฟื้นฟูนะครับ ชาร์จเพื่อให้ แต่ละช่องมัน เสถียรขึ้นเฉยๆนะครับ ในการทำแบต ถ้าไม่จำเป็นอะไรผมจะไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันเสริมนะครับ เพราะว่า ผมว่ามันช้านะครับ ถ้าเราคุมความร้อนได้คุม กระแสได้แบตเตอรี่ไม่ร้อนนี่นิ่งๆได้เลยนะครับ แต่ เวลาที่เราฟื้นฟูแบตเนี่ยบางครั้งเราต้องใช้แอมป์สูง เพื่อสลายซัลเฟตนะครับ ก็เลยต้องใช้ระบบพันนะครับ ระบบพันเพื่อว่าชะลอความร้อนสะสมในแบตเตอรี่นะครับ แต่แบตพวกนี้ มันได้แล้วนะครับ มันขายได้แล้ว เนี่ยคัดมาเนี่ย500 กว่าทั้งนั้นนะครับ นะฮะ500 กว่าทั้งนั้นก็นิ่งๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันมี ความร้อน แบบร้อนหน่อยก็จะลดเหลือ 3 แอมป์ 2 แอมป์ตามลำดับไปนะครับ ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงก็ จะปลดแล้วนะครับ เพราะว่าปฏิกิริยาดี นะครับ ส่วนลูกนี้100 แอมป์แผ่นธาตุดีนะครับ แผ่นธาตุสวยแต่ CCA มีแค่ 407 นะครับ ก็ กดก็ 1,250 แล้วก็ไม่ปรับนะครับ แบต N100 ตระกูล N เนี่ย ถ้าปรับกดแล้วค่ากดไม่ค่อยกลับนะครับ ก็ ชาร์จนวดไว้เฉยๆนะครับ ใช้ความถี่ 1K นะครับ ใช้กระแสอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ ค่าโวลต์ก็อยู่ที่ประมาณนี้ 15 โวลต์นะครับ แต่โวลต์เนี่ยผมไม่ค่อยสนใจหรอก ผมจะคุมแอมป์เดี๋ยวถ้าร้อนแล้วก็จะลดลงเหลือ 5 แอมป์เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เครื่องของ ท่านหนึ่งนะครับ น้องหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเรานี่เก่งๆนะครับ ที่ว่าเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็ทำมาให้ใช้สวยงามนะครับ ให้ดู นะครับ ส่วนชุดนี้ก็ โซนเครื่องจีนนะครับ แบตพวกนี้นะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าแผ่นธาตุดีนะครับ แล้วกรดมันเข้มอยู่นะครับ ปรับกรดด้วยลูกบอลเบอร์ 7นะครับ ช่องละ1ลูกแล้วใส่กลับไป ใส่น้ำสะอาดกลับไป แล้วนวดไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ครับ นวดจนค่ากรดมันกลับมา 1,250 1,260 นะครับ เราวัดค่า CCA ดูนะครับ ทิ้งไว้ให้เย็นเราวัดดูใหม่ ครับ ถ้ามามันมาเลย ถ้าไม่มาทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าไม่มาได้แค่ไหนก็ต้องแค่นั้นนะฮะ ส่วนลูกนี้น่าจะไฟหมดกรดจืดนะครับ ตาแมวขาว นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็ สองช่องนี้กรดต่ำกว่าเขานะครับ ก็นวดไปเรื่อยๆด้วยเครื่องออโต้นะครับ 4 แอมป์ นะครับ ค่า CCA อยู่ 300 กว่า ลองนวดดูนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้นะครับ หน้างานผมนะครับ ถาม พูดถึงน้ำกลั่น น้ำกลั่นไม่มีใช้นะครับ ที่บ้านผม ใช้น้ำกรองที่ทำกับข้าวนะครับล้วนๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ในแบตเตอรี่ 100% นะครับ ในแบตเตอรี่ลูกหนึ่ง น้ำขาดนิดหน่อยเราก็ใส่นะครับ บางคนบอกว่าใช้น้ำกรองไม่ได้นะครับ ผมใช้มา 3 ปีแล้วนะครับ ปกติครับ โอเคสวัสดีครับ